สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาแกะกล่อง เออตัวชาร์จ หรือเรียกง่ายๆว่า power bank นะคะ power bank อันนี้นะคะ เป็นของตัวนี้เลยนี่ Orsen ปะทุกคนก็อันนี้ก็คือแบบเป็น power bank ที่ค่อนข้างจะขายดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ที่เอามาเนี่ยรู้สึกจะเป็นรุ่น อี ดับเบิลยู อะไรสักอย่างนะทุกคนลืม <laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าอันนี้คลิปค่อนข้างเรียวเลย ด้านหน้านะคะเขาก็จะมีสติกเกอร์นะคะ เห็นไหมมีมอก มีอะไรเรียบร้อยนะคะ คิว อาร์ code เนาะ แล้วก็ซีลด้วยพลาสติกนะคะ แน่นหนา ด้านหลังก็จะเป็น description นะคะ เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เนาะ นี่ห่อมาดีมากเลยนะทุกคน รุ่นนี้นะคะจะมีความจุอยู่ที่ เจ็ดพัน เนาะนี่ อยู่ตรงนี้นะคะ ความจุ อยู่ที่ เจ็ดพัน แอมป์นะคะ ที่เลือก เจ็ดพัน แอมป์ ยี่สิบ วัตต์ตัวนี้เพราะว่ามันน้ำหนักมันจะได้เบา เรามีอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างหนักเนาะ ก็เลยแบบ เออ เปลี่ยน เปลี่ยนอันใหม่นะคะ เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งให้ดูนะ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นรุ่นที่ใช้อยู่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นลืม ลืมแกะกล่อง ลืมอัดคลิป ก็เลยเลยตามเลยเนาะ รู้สึกว่าจะเป็น สองพัน หรือสาม เอ้ย ขอโทษค่ะ สองหมื่น หรือ สามหมื่น แอมป์เนี่ย ตอนนี้จำไม่ได้ เป็นรุ่น เป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วเวลาชาร์จแบตอ่ะ เอ่อ ค่อนข้างสะดวกเลยนะทุกคน ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ ตัวนี้เราบอกเลยว่าเราใช้แล้วเราว่า มันดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือว่ามันหนักไปหน่อย แล้วเวลาเราชาร์จแบตอะไฟตัวนี้มันจะขึ้นเนาะ เวลาเราชาร์จแบตนี่ มันจะติด เห็นปะ ค่อนข้างจะติดแน่นเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ นี่ทุกคนดู นี่ เห็นปะ มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ นี่ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ดีค่ะ แต่ว่าหนักไป แต่อันนี้ขออนุญาตนะ ไม่ได้ ไม่ได้อัดคลิปเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวบอกคร่าวๆแล้วกันนะคะ ว่าตัวเนี้ย คือก็ใช้ดีตัวหนึ่งนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราจะแกะกล่องก็คือตัวนี้ รุ่นนี้จะเล็กกว่านะคะ ขนาดแค่ เจ็ดพัน แล้วก็ ออกใหม่เนาะ ออกใหม่คือหมายถึงว่า ก็คือออกมาสักพักแล้วเนาะ กว่าเราจะลงคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเดือนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราแกะ นิดนึง คืออันนี้ก็คือ สีดำตัวเมื่อกี้ก็คือซื้อตั้งแต่ประมาณ ปีที่แล้วหรือว่าเออน่าจะประมาณปีที่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ยังใช้ดีอยู่ นี่เขาจะมีซีลแบบนี้นะทุกคน ดูให้ดีๆนะคะ ของแท้ของปลอมนะ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีมอกนะคะ แล้วก็ ปลอดภัยกว่าอันที่ไม่มีมอกแน่ๆแล้วล่ะ แต่ยังไงก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะทุกคน โอเค กล่องก็เป็นแบบนี้ แข็งแรง กล่องของยี่ห้อนี้จะแข็งแรง ไอ้ตัวสีดำตัวใหญ่ที่เรามีอ่ะ กล่องเขาก็หนามากนะทุกคน หนาแล้วก็แข็งใช้ได้ เราเพิ่งทิ้งกล่องไป คือแบบตอนแรกก็เก็บกล่องไว้ เพราะว่าคิดว่าเผื่อมันมีปัญหาเวลาเราเคลมของอะไรเงี้ย เราเพิ่งทิ้งของไป <laughs> แล้วก็สั่งตัวนี้มาใหม่ แล้วก็น่าจริงๆน่าจะอัดคลิปเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอารวมกันในคลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นกล่องนะทุกคนไม่มีอะไร ก็มีสติกเกอร์อันนี้ นี่ สติกเกอร์แบบเงาๆ กล่องข้างในนะคะ อันนี้เป็นตัว power bank นะทุกคน อันนี้ไงมีชื่อรุ่น แป๊บหนึ่ง นี่ของยี่ห้อนี้เขาจะมีถุงผ้าแบบนี้มาด้วยนะทุกคน เนี่ย ไอรุ่นสีดำก็มีถุงผ้าแบบนี้เหมือนกัน แต่ใช้ไปนานๆมันก็จะเปื่อยนะ เป็นเรื่องปกติ แล้วเขาก็จะมีสายแบบนี้มาให้นี่ สายเขาจะเป็นแบนๆอย่างนี้นะคะ เป็นสายแบนๆแบบนี้นะคะ สายเขาจะเป็น Type C to Type C นะทุกคนแบบนี้นะคะ แต่ว่าไอ้รุ่นนั้นเนี่ย เอ่อมันน่าจะเป็นสายอะไรเดี๋ยวดูให้นะ โอเคทุกคน รุ่นตัวใหญ่นะคะ รุ่นตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ สายเขาจะเป็นแบบ เป็น ยู เอส บี นะคะ to Type C นะคะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือของรุ่นตัวใหญ่นะคะ นะ จะเป็นแบบนี้นะ เป็นสายแบบนี้ ยู เอส บี to Type C นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครจะไปซื้อตัวใหญ่ก็มันจะเป็นสายแบบนี้เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้มันจะมีสายที่เป็น Type C นะคะ Type C ให้ด้วย แล้วก็มี ยู เอส บี ให้สองข้างชาร์จพร้อมกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรากดตรงข้างๆตรงนี้นะ มันก็จะมีไฟขึ้นว่ามันหมดแล้วหรือยัง ตรงนี้เราชอบมากเลยนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อันนี้ รุ่นนี้นะ รุ่น อี ดับเบิลยู ห้าหก นะคะ ก็จะเป็นสาย Type C to Type C นะคะ เดี๋ยวรุ่นสีดำเดี๋ยวเราจะดูชื่อรุ่นให้นะว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะคะ เผื่อทุกคนแบบหาซื้อเนาะ บางคนอยากได้แบบตัวที่มันแบบเยอะๆหนาๆอะไรเงี้ย แบบ ความจุเยอะๆนะคะ อ่ะ อ่ะ มาดูตัวนี้ต่อ เขาก็จะมี ถุงแบบนี้มาให้ทุกรุ่นแหละของยี่ห้อนี้นะคะ <coughs> อันนี้ที่ชอบเพราะว่ามันแบบมันเบาดี แล้วก็นี่มีตรงนี้ด้วยนะคะ มันสามารถที่จะพับได้ทุกคนอะดูสีก่อน มันไม่ใช่สีขาวนะ แต่มันออกสีเทาๆ นี่ แล้วก็เวลาชาร์จนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะติดแน่นหรือเปล่า เฮ้ย แน่นมากทุกคน แน่นมากดูดิ เนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นสีตัวสีดำตัวใหญ่อะมันจะค่อนข้างหนักเลย แต่มันก็ติดนะ นี่ แต่แต่แต่สีดำเขาจะเว้นช่วงตรงนี้ไว้เห็นไหมทุกคน ไม่ให้มันโดนตรงกล้องตรงเนี้ย นี่ เขาจะเว้นไว้ให้พอดีเห็นปะ นี่ก็ชาร์จติดนะคะ ชาร์จปกติ นี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูตัวสีดำให้นะว่ามันเป็นรุ่นอะไร โอเค ดูมาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะคะ สองหมื่น แอมป์นะ อันนี้ดูมาให้แล้วนะคะ นี่คือสายเขานะคะ สายเขาจะเป็นแบบนี้นะ อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะคะ รุ่นนี้นะ สองหมื่น แอมป์นะคะ แล้วก็ส่วนรุ่นที่เรามาแกะวันนี้นะคะ เป็น อี ดับเบิลยู ห้าหก นะคะ สายเป็นแบบนี้นะ สายเป็น Type C นะคะ เจ็ดพัน แอมป์ ราคาห่างกันหลักประมาณ ประมาณ เอ่อ สาม สามร้อยได้นะ ประมาณนะคะ ประมาณนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเปิดตรงนี้ได้ทุกคน มันจะเป็นเหมือนหนังๆนะทุกคน เปิดตรงนี้ นี่ เราเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้มันพับได้เวลาเราวางมือถือนะคะ แบบนี้ ทุกคนจะเห็นไหม โอเค อ่ะ วางแบบนี้ นี่ นะคะ ไว้วางอย่างนี้ แล้วก็เอามือถืออะมาวาง นี่ มันก็จะเป็นเหมือนที่ตั้งมือถือนะคะ แบบนี้เลยนะ ติดแน่นนะคะ ปกติเลย แล้วก็นี่ชาร์จติดนะทุกคน อ่ะ แบบนี้เลย นี่ ด้านหลังก็จะอย่างนี้นะคะ ส่วนต่อไป อ่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ เรียบๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เบาๆนะคะ เดี๋ยวลองชาร์จให้ดู นี่ปึ๊บ เป็นไง โอเคนะ ตรงนี้เราว่าค่อนข้างเบา สามารถที่จะแบบถือแล้วก็แบบโทรไปด้วยได้นะทุกคน นี่ชาร์จติดนะทุกคน แกะออก ติดแน่นน่ะ ติดแน่นอยู่ เพราะว่าไอ้ด้านหลังเคสของเราอ่ะ มันจะเป็นมีตัวนี้ด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ตัว power bank เนี่ยติดแน่นยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าไม่มีมันก็ชาร์จได้นะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แน่นมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อย่างที่บอกนะคะ การชาร์จแน่นเนี่ยก็สำคัญนะ เพราะมันจะได้ไม่เลื่อนหลุดเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แกะให้ดูเนาะ รุ่นนี้นะคะ อี ดับเบิลยู ห้าสิบหก นะคะ ตัวนี้มันจะมีให้เลือกสามสีเนาะ มีสีดำเนาะ ดำๆนะคะ แล้วก็มีสีแดง แล้วก็มีสีขาว ขาวตัวนี้จะออกเทาๆนะคะ ไปทางเทาๆมากกว่านะ ไม่ได้ขาวจั๊วนะคะ ไม่ใช่ขาวออฟไวท์ เป็นขาวเทาเนาะ แล้วก็ส่วน รุ่นนี้นะคะ รุ่น พี อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นสี มีสีดำกับสี grey นะคะ สีเทา อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเราสั่งสีอะไร น่าจะเป็นสี grey นะทุกคน แต่มันก็เกือบจะดำแล้วอะทุกคน มันก็คือสีเข้มนะคะ ก็ไปลองดูแล้วกันนะคะ ใช้งานก็ง่ายๆอะ ตัวนี้กดตรงนี้เพื่อดูนะคะว่ามันมีแบตเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ตัวนี้กดตรงนี้ เพื่อดูเหมือนกัน ใช่ไหม นี่นี่นี่ เพื่อดูว่ามีแบตเท่าไหร่ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวชาร์จเสียบเนาะ โอเค เราชอบทั้งสองรุ่นเลยค่ะ ก็ลองไปเลือกกันดู ใครชอบ พกพาง่ายก็เลือก อี ดับเบิลยู ห้าหก ใครที่เป็นสายใช้งานเยอะนะคะ ก็เป็น อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะคะ ก็ลองไปเลือกกันดู ขออภัยด้วยนะคะสำหรับตัวใหญ่นะคะที่ไม่มีกล่องเนาะ เพราะทิ้งกล่องไปแล้วนะคะ ขออภัยจริงๆ ตัวนี้ก็น่ารักดี น่าพกพาใส่ในกระเป๋าได้ง่ายๆเลยสบายๆนะคะ โอเค ไปลองเล่นกันดูละกัน แล้วก็เลือกอย่างมีมอกนะคะ อย่าลืมด้วย แล้วก็ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ